ประเพณีเดือนเจ็ด ประเพณีการละเล่นผีตาโขนในงานบุญหลวง จังหวัดเลย ผีตาโขนเป็นคำเรียกชื่อการละเล่นชนิดหนึ่งที่ผู้เล่นต้องสวมหน้ากากที่วาดหรือแต้มให้น่ากลัวแต่งกายด้วยชุดทำจากเศษผ้านำมาเย็บติดกัน ซึ่งจะเข้าร่วมขบวนแห่และมีการแสดงท่าทางต่างๆ เพื่อสร้างความตื่นเต้นสนุกสนานรื่นเริงในระหว่างที่มีงานประเพณีบุญหลวง เป็นการละเล่นที่มีเฉพาะในท้องที่อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย ลักษณะของผีตาโขนประกอบด้วยส่วนหัวของหน้ากากทำด้วยหวดนึ่งข้าวเหนียวนำมาหักพับขึ้นให้มีลักษณะคล้ายหมวกแล้วเจาะช่องตา ส่วนจมูกทำจากไม้นุ่มลักษณะยาวแหลมคล้ายงวงช้างส่วนเขาทำจากกอปอลิ่มมะพร้าวแห้งนำมาตัดเป็นขนาดและรูปทรงตามต้องการ เครื่องแต่งกายชุดทำจากเศษผ้านำมาเย็บติดกันมี หมากกะแหลง ลักษณะคล้ายกระดิ่งใช้แขวนคอกระบือ หรือกระดิ่งกระพรวนกระป๋องผูกติดกับบั้นเอวแขวนคอหรือถือเคาะเขย่าเพื่อให้เกิดจังหวะและมีเสียงดังเวลาเดินและแสดงท่าทางต่างๆผีตาโขนทุกตัวจะมีอาวุธประจำกายเป็นดาบหรือง้าว ซึ่งทำจากไม้เนื้ออ่อน บุญหลวงเป็นการทำบุญใหญ่ของเจ้านายโดยนำบุญเพวสบุญบั้งไฟบุญซัมฮะ สะเดาะเคราะห์บ้านเมือง และการละเล่นผีตาโขนมารวมเป็นงานเดียวกัน เป็นประเพณีปฏิบัติสืบต่อกันมาแต่โบราณ สถานที่ในการประกอบพิธีบุญหลวงมีห้าแห่งดังนี้ หนึ่ง ริมฝั่งลำน้ำมันท่าน้ำบ้านเหนือตำบลด่านซ้ายวันแรกของงานเป็นสถานที่สำหรับประกอบพิธีอัญเชิญพระอุปคุตในลำน้ำมันมาที่วัดโพนชัย เริ่มเวลา สี่นาฬิกา สอง บ้านเจ้ากวนสถานที่ทำพิธีสู่ขวัญเจ้ากวนเจ้าแม่นางเทียมในวันแรกของงานเริ่มเวลา เก้านาฬิกาสิบเก้านาที ขบวนจากบ้านเจ้ากวนนางเทียมพ่อแสนนางแต่งประชาชนและผีตาโขนแห่ไปวัดโพนชัยประกอบพิธีกรรมบุญหลวงต่อมาทางราชการเข้าไปมีบทบาทในการจัดงานบุญหลวง พิธีเปิดงานจึงมีสองแห่งคือวัดโพนชัยและถนนหน้าที่ว่าการอำเภอด่านซ้าย สาม วัดโพนชัยสถานที่ประกอบพิธีกรรมบุญหลวงตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายขององค์การจัดงาน สี่ สี่แยกบ้านเดิ่งสถานที่เชิญพระเวสสันดรเข้าเมือง ในวันที่สองของงานเริ่มเวลา สิบห้านาฬิกา ห้า ถนนหน้าที่ว่าการอำเภอด่านซ้ายพิธีเปิดงานเป็นทางการที่จัดเพิ่มขึ้นร่วมกับเจ้าของวัฒนธรรมและท้องถิ่นในวันแรกของงาน เวลา เก้านาฬิกาสิบเก้านาที การประกอบพิธีบุญหลวงจะกำหนด สาม วันต่อเนื่องกันโดยทั่วไประยะเวลาการประกอบพิธีจะอยู่ในช่วงต้นเดือนแปดปลายเดือนมิถุนายนหรือต้นเดือนกรกฎาคมของแต่ละปี วันเวลาไม่ได้กำหนดแน่นอน ผู้กำหนดงานคือเจ้าแสนเมือง ซึ่งเป็นเจ้านายฝ่ายขวาที่ใช้ร่างเจ้าพ่อกวน ร่างทรงท้องถิ่นในหมู่บ้านเดิมที่เป็นที่ตั้งของวัดโพนชัยตามความเชื่อของชาวด่านซ้าย อุปกรณ์ที่ใช้ในการประกอบพิธีบุญหลวงและการละเล่นผีตาโขน ประกอบด้วย หนึ่ง อุปกรณ์ในพิธีเบิกพระอุปคุตประกอบด้วยอัฐบริขาร แปด ขัน ห้า ขัน แปด สอง อุปกรณ์เครื่องใช้ในพิธีเทศมหาชาติ ประกอบด้วยดอกบัวหลวง ดอกบัวแบ้ ดอกผักตบ และดอกปีเทียนธูปหมากพลูเมี่ยงบุหรี่ข้าวตอกข้าวเหนียวธูปงอช่อธูปงอชัย ธูปงอทำจากเศษผ้า ปืนผาหน้าไม้ ดาบที่กล่าวมาทั้งหมดอย่างละ หนึ่งพัน นอกจากนี้ยังมีผึ้งพัน ผึ้งที่นำมาปั้นเป็นเทียนแล้วหนักเท่ากับ หนึ่ง กิโลกรัม น้ำมันหมื่น น้ำมันก๊าซหนัก สิบสอง กิโลกรัม ขันหมากเบงสี่คู่โอ่งน้ำใส่จอกแหนและน้ำสี่ใบ สาม อุปกรณ์ที่ใช้ในพิธีแห่พระเวสสันดรเข้าเมือง ประกอบด้วยพระพุทธรูปปางสมาธิหนึ่งองค์ขวัญ บายสี แคร่คานหามห้าตัวบั้งไฟเก้ากระบอกผีตาโขนใหญ่หนึ่งคู่และผีตาโขนน้อยตามความศรัทธา สี่ อุปกรณ์ที่ใช้ในการสะเดาะเคราะห์บ้านเคราะห์เมือง ประกอบด้วยกระทงใหญ่หนึ่งกระทงกระทงเล็กแปดกระทงเครื่องเส้นคือข้าวดำข้าวแดงแกงส้มแกงหวานหมากพลูบุหรี่เมี่ยงดอกไม้เทียนแล้วยังมีกระทงใบตองอีกหนึ่งร้อยกระทงใส่อาหารหวานข้าวอย่างละห้าสิบกระทง ขั้นตอนการประกอบพิธีกรรมประเพณีบุญหลวงและการละเล่นผีตาโขน หนึ่ง พิธีเบิกพระอุปคุตพิธีบายศรีสู่ขวัญเจ้าพ่อกวนพิธีนี้เป็นวันแรกของงาน สอง พิธีแห่พระเวสสันดรเข้าเมืองจุดบั้งไฟลอยชุดผีตาโขนและหุ่นผีตาโขนเพื่อปลดทุกข์ปลดโศก ลอยเคราะห์ตอนเย็นเทศมาลัยหมื่นมาลัยแสนเป็นเสร็จพิธีวันที่สอง สาม ถวายภัตตาหารสะเดาะเคราะห์บ้านสะเดาะเคราะห์เมืองและเทศมหาชาติ จนครบ สิบสาม กันจึงเป็นการจบสิ้นพิธีบุญหลวง การละเล่น ผีตาโขน ของชาวอำเภอด่านซ้ายมีความเชื่อว่า ประการแรกเล่นเพื่อถวายดวงวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ที่มีอำนาจในการปกครองสูงสุดในเมืองด่านซ้าย ประการที่สองเล่นเพื่อร่วมขบวนแห่พระเวสสันดรเข้าเมือง อันเป็นความเชื่อทางพุทธศาสนาประการที่สามเล่นเพื่อร่วมขบวนในการแห่บุญเดือนหก บุญบั้งไฟ และการแห่ขอฝนประการที่สี่เล่นเพื่อความสนุกสนานและประการสุดท้ายเล่นเพื่อให้สิ่งที่ไม่ดีที่เคยกระทำด้วยกาย วาจาใจรวมถึงโรคภัยไข้เจ็บต่างๆให้ติดไปกับผีตาโขนโดยการนำไปล่องลำน้ำมันเป็นการเสร็จสิ้นพิธีบุญหลวงและการละเล่นผีตาโขน พิธีกรรมต่างๆที่จัดขึ้นตามความเชื่อของชาวอำเภอด่านซ้าย บรรพบุรุษเป็นผู้ริเริ่มขึ้นและมีการถือปฏิบัติสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน ลักษณะสามัคคีคือเป็นเครื่องหมายของกลุ่มชนที่มีความเชื่อและแนวปฏิบัติทางสังคมร่วมกัน ถือเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวของคนในชุมชนได้เป็นอย่างดี อันจะก่อให้เกิดความสมานสามัคคีความกลมกลืนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน และยังมีจุดเน้นเรื่องจิตใจของคนในชุมชน ซึ่งมีจุดมุ่งหมายเพื่อให้เกิดความสบายใจ สร้างขวัญและกำลังใจเกิดความสมหวังและช่วยให้ปลอดภัยจากอำนาจลึกลับได้ ประเพณีการละเล่นผีตาโขนในงานบุญหลวง จังหวัดเลยได้รับการขึ้นบัญชีมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติ ประจำปีพศศาลา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก